ไม่ได้ห่วงตัวเองนะ ยกเบียร์ขึ้นเมื่อกี้ ยกเบียร์ขึ้นไว้ โอ้ย ก็พอ
โอ้ สบายดีพี่น้อง โอ้ย เบิ่งบรรยากาศค่ะ
จะเบิ่งคนสิก้นขี้ถัง
สามสาวเดินเขานะคะวันนี้
อะไรจะเกิดก็อย่าหกก็บอกคนนั่นไงห้องหัวหน้า เอาแล้วหัวหน้านอนคนเดียวเหรอ
แต่ว่าไอ้นั่นจะมาอยู่แล้ว ไอ้หลานเถ้าแก่จะมาอยู่ด้วย จะมาช่วยงาน ช่วงนี้โคโรนามันเยอะ เขาจะพามาไว้ มันมี
เอาผู้ใดพามาปิดคอกเข้าไว้
นั่นนี่แหละ
บอก
สั่งมี มีก็สั่ง มีสั่งมี
เก่งจริง เก่งเหรอไอ้หมาบ้า กลับมาห้องละจ้า หนาวแฮงทั้งภูเขา หนาวคักหนาวแน่ ปุ่นผู้ใหญ่บ้านก็ยืนสูบยาอยู่หน้าเฮือนเขา ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฮอดห้องแล้ว